ไหวกันจริงๆค่ะ อะไรนะคะ ยังจับโปเกมอนกันไม่เสร็จเหรอคะถึงชูโทรศัพท์ขนาดนั้น ไม่ได้ถ่ายนี่ไม่ได้แม่โปเกมอน <laughs> โอ้เป็นโปเกมอนตัวเมียตัวใหญ่มากเป็นแม่โปเกมอนนะตัวใหญ่มากนะ ก็เป็นเดี๋ยวพวกเราก็เบื่อนะคะช่วงนี้เราก็จับกันไปก่อนไม่รู้เราจะจับอะไรจับทุกอย่างที่อยู่ใกล้ตัวจนเราเหนื่อยแล้วเราก็หันไปจับโปเกมอนแทนนะ ก็ฟังเพลงกันต่อนะคะอากาศดีดีฝรั่งก็ถ่ายรูปกับป้ายของเราไปส่วนพวกเราก็จับโปเกมอนไปนักร้องก็เห่าไป เข้ากันจังฟังต่อค่ะ วันนี้ไม่มีพระจันทร์แต่ว่าเพลงนี้ ร้องกี่ทีก็ ชอบนะคะขอบคุณค่ะ คิดถึงพี่เสกนะคะพี่เสกช่วงนี้ไม่ค่อยเกลียดเมียเก่าแล้ว พี่เสกน่ารัก คืนนี้ฉันเหนื่อย มองแล้วคิดถึงแต่เธอ ตัวฉันยืนมองอยู่ ถามว่าเธออยู่ที่ใด วอนสายลมแผ่วๆให้ช่วยพัดพาใจไป บอกกับเธอ ว่าคิดถึง เธอจะรู้หรือเปล่า ว่าข้าเหงาเกินกว่าใคร วันที่เธอลาไกล บอกไปแล้วจะกลับมา คืนนี้ฉันรอเธออยู่อยากบอกให้รู้คำเดียวว่า จะรอจนกว่า ค่ำคืนนี้ไม่มีเธอ รักรักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากมีเพียงสองเรา อยู่กับเธอเหมือนเคยอยากฟังเสียง คำที่เธอเอ่ย บอกว่ารักเหมือนเคยอยู่ในอ้อมแขน ฉัน รักรักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากมีเพียงสองเรา อยู่กับฉันเหมือนเคยอยากฟังเสีย คำที่เธอ บอกว่ารักเหมือนเคย อยู่ในอ้อมแขน บอกว่ารักเหมือนเคยอยู่ในอ้อมแขน ใจ เป็นผู้ชายที่แต่งเพลงได้น่ารักมากนะคะก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนเป็นศิลปินอารมณ์ดีดีมากอารมณ์ร้ายตกใครตกมันนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนอกจากตัวเอง นักร้องทำอะไรใครไม่ได้ค่ะนอกจากตัวเอง ใครดูหนังช่องเจ็ด ใครเปิดช่องเจ็ด หรือใครเปิดช่องสาม ใครทำอะไร ก็อยากจะร้องเพลงให้ฟังเยอะๆนะคะทุกคน เหมือนเมื่อ ช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาล เป็นปุดแล้ว เหมือนใส่บาตรตอนกลางคืน ทุกคนแบบตกลงแล้วซาบซึ้งเหงาหรือง่วง แล้วมาที่นี่เพราะไม่มีอะไรทำหรือมาจับโปเกมอน อะไรนะคะ มาหาคุณแม่โดยเฉพาะคุณแม่อยู่บ้านฉันไปกลับบ้านไปหาคุณแม่ พอมาหาคุณแม่เกลียดเกลียดอ่ะคนเลาะชอบเรียกดิฉันว่าคุณแม่แล้วผู้ชายหน้าตาดีเดินมาคุณแม่ จบลูกสาว ฟังเพลงที่ ทำให้ ผู้ชายที่ชื่อกล้องอีกคนหนึ่งเป็นที่น่าจดจำ กล้องไหน กล้องสารัต กล้องผัวฉันเหรอฉันเบื่อ อย่าเรียกว่ากล้องผัวฉันต้องเรียกกล้องผัวเรา เป็นสามีแห่งชาติ คนเดียวของประเทศไทย คนที่เหลือคนรองลงมาคือชอนจินดาโชติยังใช้การไม่ค่อยได้เพราะว่าเด็กเกินไป สำหรับป้าแล้วชอนยังใช้การไม่ได้นะคะ อ่อนไปนิดนึงนะรอแก่กว่านิดหน่อยนะฮะ ไม่ใช่กล้องสหรัฐ ไม่ใช่กล้องปิยะ เดี๋ยวฉันจะฟ้องเพื่อนฉันกล้องปิยะตลกตอนไหน กล้องเราแค่เป็นตุ๊ด กล้องห้วยไร่มาฟังกันในเวอร์ชันของดิฉันเองนะคะเวอร์ชันของ Takeshi Band ที่เป็น เป็นวงที่ back up กันวันนี้ เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน หยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้แค่ประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตากันมา พร้อมกับส่งสัญญา ว่าฉันชอบเธอ แต่แล้ว ฝันมันก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้ก็ใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไปฉันคิดว่าเธอนั้นมาเพียงคนเดียวเดินอยู่คนเดียว ไม่คิดว่ามีใครอยู่แล้ว แต่แล้ว ฝันมันก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้ก็ใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้ว ไม่อย จะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้แต่ใจมันคิดไปไกลอยากให้เธอเดินกลับมาจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง คงตาลงแล้วหันหลังกลับปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป